ตัวนี้เลยใส่เป็นของ hamer นะคะแม็กนะคะโอมีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ จัดเป็นของ hamer ให้ค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะโอก็จะพาทุกท่านนะคะ มาชมรถอีกคันหนึ่งนะคะ ที่ทางโชว์รูม Ford Auto Gallery ของเรานะคะ แต่งไว้เพื่อโชว์ให้กับลูกค้านะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็นรุ่น Ranger XLT 4 ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าเป็นเกียร์ออโต้ราคาขายที่ 92,000 บาทค่ะสำหรับเกียร์ manual นะคะ จะราคาขายอยู่ที่ 857,000 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 160 นั่นเอง เดี๋ยวโอจะพาชมค่ะว่ารถคันนี้นะคะที่แต่งโชว์มีอะไรบ้างค่ะ รถแต่งโชว์ของทางโชว์รูม Ford Auto Gallery ของเรานะคะ ก็จัดเต็มมากๆเลยนะคะ เราเปลี่ยนกันชนด้านหน้าเหล็กให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ ตัวนี้เลยใส่เป็นของ hamer นะคะ hamer มาพร้อมกับห่วงแดงค่ะ 2 ห่วงเลยนะคะ ตัวนี้ hamer ของเรานะคะ จะมาพร้อมกับแข้งกันกระแทกอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย แข้งกันกระแทกของโอนะคะ ถ้ารุ่นที่มันมากับตัวกันชนหน้านะคะ จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้สีแดง ตัวนี้ก็แจ้งเปลี่ยนได้ค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะอันนี้ก็แจ้งโอได้เนาะตัวกันชนเหล็กด้านหน้านะคะของ hamer เนาะจะมาพร้อมกับไฟนะคะ ที่เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดครอบไฟหน้าค่ะ โอก็จัดให้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของกระจังหน้าต่อเลยค่ะ กระจังหน้าตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เป็นกระจังหน้าของทรงแรปเตอร์นั่นเอง ในส่วนของสกู๊ปค่ะ ตัวนี้เราก็จัดทำสกู๊ปทรงฟิตให้กับลูกค้าไปนะคะ ตัวนี้นะคะจัดทำเป็นสี two-tone สีดำด้านนะคะตัดกับสีน้ำเงิน แล้วก็เพิ่มรูปร่างให้เป็นสีน้ำเงินค่ะ ในส่วนของซุ้มล้อค่ะ เราก็จัดให้เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ สีดำด้านแล้วก็มาพร้อมกับหมุดหลอกนั่นเองนะคะ ในส่วนของยางค่ะมาดูด้านล่างเลย ตัวนี้นะคะแม็กนะคะโอมีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางค่ะ เราใส่ให้เป็นยางแม็กซิสค่ะบิ๊กฮอน764นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง MT ค่ะ เป็นยาง mud terrain นะคะ ตัวนี้ก็วิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระเลย ในส่วนของสติกเกอร์นะคะนี่เลยอย่างที่โอแจ้งทุกคลิปนะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบได้เลยนะคะ อย่างเช่นคันนี้ค่ะ เราตกแต่งเพื่อให้ลูกค้าไว้ดูนะคะ เราก็เลยใส่เป็นตัวหนังสือเป็นออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างค่ะ ยังไม่หมดเนาะโอก็ใส่เป็นตัวบันไดข้างให้กับลูกค้าไปด้วยตัวนี้ก็จะเป็นของ hamer นั่นเอง ด้านหน้าเป็น hamer นะคะบันไดข้างโอก็เลยแถมเป็น hamer ไปด้วยค่ะ ในส่วนของชุดครอบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบแก้มนะคะครอบเบ้ารองมือนะคะ หรือว่าเป็นครอบฝาถังน้ำมันโอก็ครอบให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านหมดเลยนะคะ แล้วก็กันสาดนี่จะแถมให้อยู่แล้วนะคะ รวมถึงราวหลังคาด้านบนเนาะตัวนี้ก็จะไม่เจาะหลังคาเช่นเดิมค่ะ ใช้การยึดกาว 3M แล้วก็ยึดซิลิโคนให้ค่ะ ในส่วนของ roll bar นะคะ ตัวนี้เลยเราก็จัดเป็นของ hamer ให้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น roll bar ทรงแขนยาวนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนค่ะ แล้วก็ด้านล่างค่ะกันชนท้าย hamer อีกเช่นเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จัดเป็นของ hamer เนาะแล้วก็ตัว hamer ตัวนี้นะคะจะพิเศษหน่อยนะคะ มาพร้อมกับไฟถอยนะคะ แล้วก็มีไฟสองปลายให้ด้วยนะคะ ซึ่งรูปลักษณ์นะคะ ภายนอกจะดูใหญ่บึกบึนแข็งแรงทนทานค่ะ ตัวนี้ใช้งานจริงได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ แล้วก็ชุดครอบปลายดาบนะคะและนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ รุ่น XLT นะคะ ตัวนี้เลยจากโรงงานเดิมๆนะคะ จะมาพร้อมกับเบาะหนังอยู่แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายสีเทานั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของจอค่ะ นี่เลย จอของเราก็มาพร้อมกับจอที่เป็นจอทัชสกรีนอยู่แล้วนะคะ 8 นิ้วนั่นเอง ตัวนี้สามารถรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรอบคัน Ranger XLT 4 ประตูยกสูงสีน้ำเงินคันนี้นะคะ ที่แต่งหน้า hamer นะคะไว้โชว์ลูกค้านะคะ ของลูกค้า Ford Auto Gallery ปทุมธานีนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถแคปรูปนะคะทักหาโอได้เลยนะคะเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์และก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ